ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 24 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีไม่ขายแม็กไกวร์แม้ว่าจับนั่งยาวในศึกแดงเดือดก็ตามที โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่มีแผนจะปล่อยตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมที่มีข่าวกับทางเชลซีและเป็นเพียงสำรองในศึกแดงเดือดในครั้งนี้ โดยแม็กไกวร์ตกเป็นข่าวฮือฮาได้รับความสนใจจากทางเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกที่กำลังควานหาเซนเตอร์แบ็กอีกรายก่อนจะปิดตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยประการหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะฮะใน2นัดแรกของฤดูกาลนี้ก่อนจะถูกดรอปเป็นสำรองแม้จะไม่ได้ลงสนามในศึกแดงเดือดที่แมนยูเปิดรังเฉือนชนะลิเวอร์พูลไป 2-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดทางไทม์นะฮะสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนยูนั้นไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวแม็กไกวร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะไม่มีการการันตีเรื่องตำแหน่งตัวจริงในทีมก็ตามที ทั้งนี้ทางราฟาเอล วารานกับทางลิซานโดร มาร์ติเนสจับคู่กันทำผลงานได้ดีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ช่วยทีมเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลและก็คว้าชัยชนะนัดแรกในรายการนี้ได้สำเร็จนะ เป็นว่างานนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ห้างยาจ่อได้ฮัสสันโอดอยสัญญายืมตัวนะ มองมาตั้งนานเสียดายจริงๆเลเวอร์คูเซ่นจอจะปาดหน้าหลายทีมพรีเมียร์ลีกในการคว้าตัวคารัมฮัสสันโอดอยปีกส่วนเกินของเชลซีไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้ โดยฮัสสันโอดอยไม่ได้เป็นตัวหลักของเชลซีในยุคโทมัสทูเคิลแต่ทางสิงห์ทัพสิงห์บลูเองนั้นก็ไม่ต้องการจะปล่อยเขาขาดไปดังนั้นจึงพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้ปีกไว้เชฟรายนี้ที่ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของเชลซีโดยตรงได้รับความสนใจจากทางนิวคาสเซิลและก็เซาท์แฮมป์ตันในครั้งนี้แต่ล่าสุดทาง Evening Standard สื่อในอังกฤษรายงานข่าวนะว่าห้างขายยาจากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันน่าจะได้ตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลขณะที่ตัวนักเตะเองนั้นก็สนใจจะย้ายไปค้าแข้งในเยอรมนีเช่นเดียวกันตอนนี้ดีลในการย้ายทีมยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นักแต่ทุกฝ่ายมั่นใจนะว่าจะสามารถตกลงในรายละเอียดกันได้ก่อนตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลงในครั้งนี้วันที่1กันยายนที่ถึงนี้ งานนะผมเป็นว่างานนี้แมนยูก็มองอยู่นานนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้ด้วยกับเขาไหมหรือจะจบที่ห้างขายยางานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวจอมากันครับ ไปหาโอกาสที่อื่นดีกว่านะ5นักเตะแมนยูที่จะปล่อยตัวก่อนจะปิดตลาดซัมเมอร์นี้โดยการที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพยายามที่จะเซ็นสัญญานักเตะหน้าใหม่อย่างน้อยอีก2รายในช่วง deadline ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาได้ตัวกาเซมิโร่กองกลางชาวบราซิเลียนมาเสริมแกร่งในขณะเดียวกันปีศาจแดงก็มีแผนที่จะปล่อยนักเตะที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อที่จะทำให้ทีมมีความสมดุลมากมายและยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นที่ดูเหมือนไม่มีอนาคตกับทีมได้ไปหาโอกาสในการลงสนามใหม่กับที่อื่นอีกครั้งในครั้งนี้ โดยสำหรับตอนนี้มีความเป็นไปได้นะว่าแมนยูนั้นคงจะปล่อยผู้เล่นอย่างน้อย 5 รายออกไปก่อนจะปิดตลาดผู้ค้าแข้งในวันที่ 1 กันยายนนี้ส่วนหวยจะออกที่นักเตะคนไหนลองไปเช็คกันได้เลยเริ่มจากเอริกไบยี่กันก่อนก็แล้วกัน โดยกันนี้คนแรกที่น่าจะได้ต้องอำลาทีมคงจะหนีไม่พ้นเอริกไบยี่ซึ่งไม่มีชื่อแม้แต่เป็นตัวสำรองใน 3 เกมแรกซึ่งแน่นอนว่าเขานั้นไม่อยากจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกต่อไปแล้วแต่ประเด็นสำคัญก็ยังไม่มีสโมสรไหนให้แสดงความสนใจอยากได้ตัวดาวเตะไว้สเปนนี้เลยนะซึ่งก่อนหน้านี้เวสต์แฮมโอลิมปิกมาร์เซย์และก็โมนาโกอยากได้ตัวเขาเนี่ยไปร่วมความแข็งแกร่งแต่ด้วยค่าเหนื่อยที่สูงถึง 100,000 ปอนด์หรือราว 4.4 ล้านบาทต่อสัปดาห์จึงเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่ทีมเหล่านั้นจะดึงตัวมาร่วมทีมแม้ว่าจะมีแนวคิดเรื่องการยืมตัวก็ตามทีแต่ปีศาจแดงต้องการจะขายขาดเพื่อที่เขาจะได้มีเงินทุนเพื่อจะให้เทนฮากนำไปเสริมทัพนั่นจึงเป็นเหตุผลสโมสรต่างๆต้องพักแนวคิดในการคว้าตัวปราการหลังไอวอรี่โคสเอาไว้ก่อนในครั้งนี้ เจ้ามาคนที่2นะฮะก็จะเป็นอารอนวานบิสก้าโดยสถานการณ์ชีวิตของวานบิสก้าคนนี้เริ่มมาคุเมื่อทางเทนฮากเข้ามากุมบังเฉียนเพราะตำแหน่งของเขาเป็นจุดที่กุนซือชาวดัชต้องการผู้เล่นที่มีศักยภาพในการเล่นเกมรุกและก็เกมรับแต่นักเตะมีความสามารถแค่เกมรับเป็นส่วนใหญ่ฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องคิดในตอนนี้ก็คือการหาสโมสรใหม่ไม่อย่างนั้นก็ต้องยอมรับสภาพเป็นตัวสำรองทดแทนกันต่อไปโดยช่วงที่ผ่านมาคริสตัลพาเลซต้นสังกัดเดิมของนักเตะพร้อมที่จะรับเซ้งเขากลับเข้าสู่ทีมกันอีกครั้งแต่ต้องในราคาเพียงแค่ 10 ล้านปอนด์เท่านั้นหรือราว 440 ล้านบาทเท่านั้นซึ่งถูกเหมือนได้เปล่าเพราะ The Eagle ขายดาวเตะไว้สิบปีรายนี้ให้กับทางผีแดงในราคาถึง 50 ล้านปอนด์หรือราว 2,200 ล้านบาทเมื่อปี 2019 ในครั้งนี้ เจ้ามาคนที่ 3 ก็จะเป็นฟิลโจน โดยโจนนั้นเพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2023 พร้อมออปชั่นขายเพิ่มอีก 1 ปี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2019 แต่ตอนนั้นเขาได้ลงเล่นให้กับทางทีม 21 เกม ก่อนหน้านั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยยกย่องโจนนะว่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แมนยู แต่จากปัญหา อาการบาดเจ็บเรื้อรังนั้นทำให้อาชีพของเขามีแต่สารบัญเตี้ยลง และแทบจะกลายเป็นส่วนเกินของสโมสรสำหรับปัจจุบันแทบจะไม่มีทีมไหน สนใจอยากได้ตัวดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย30 ปีรายนี้เลย และถ้าหากนักเตะไม่สามารถหาสโมสรใหม่ได้ก่อนวันที่ 1 กันยายน สาวกเรดอาร์มี่คงได้เห็นหน้าเวอร์ๆของเขาอยู่ในโรงละครในความฝันต่อไปอย่างแน่นอน คนต่อมาก็จะเป็นอักเซลโตเซเบ้ โดยโตเซเบ้นี้มีโอกาสได้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับทางแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สัญญาของเขากับทางสิงห์ผงาดยุติลงในช่วงเดือนมกราคม ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายไปอยู่กับทางนาโปลีในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาลที่ผ่านมานะสำหรับอนาคตของเขากับทางแมนยูเนี่ยเริ่มเลือนลางจริงๆแล้ว และช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายทีมให้ความสนใจตัวเซเบ้ไม่ว่าจะเป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน บรอนมัธและก็แทรบซอนสเปอร์ทีมในตุรกี แต่จนถึงตอนนี้นักเตะนั้นตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะเลือกไปเล่นให้กับทางสโมสรไหนดีในเวลานี้ ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นแบรนดอนวินเรียน โดยวินเรียนนั้นหวนกลับมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังนักเตะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับทางนอริชซิตี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยการนี้นักเตะคาดหวังว่าจะสร้างผลงานให้ประทับใจเทนฮากเพื่อจะกลับมามีโอกาสในการลงเล่นทีมรักกันอีกครั้ง แต่จากการที่ทีมคว้าตัวไทเรล มาเลเซีย แบ็กซ้ายชาวดัชแถมยังมีลูกชอไปคู่แข่งอีกคน นั่นทำให้ดาวเตะไว้เฉยรายนี้ต้องนั่งติด สนับก้นอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรอง กระนั้นข้อดีของวินเรียนก็คือสามารถเล่นแบ็คขวาได้ และถ้าทีมไม่สามารถหาผู้เล่นใหม่ตำแหน่งแบ็คขวา เขาก็อาจจะมีลุ้นที่จะเบียดสู้กับทางจิโก้ดาโลดในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะครับผม 5 นักเตะแมนยูที่มีโอกาสจะลุ้นหลุดออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ บายี่บินตรวจร่างกายบักเซในวันพุธนี้ โดยเอริกบายี่กองหลังไอวอรี่โคสเตรียมเดินทางไปที่โอลิมปิกบักเซวันพุธนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนย้ายจากทางแมนเชสเตอร์นะ โดยมักเซนั้นต้องการจะได้ตัวบายี่ไปเป็นเซนเตอร์แบ็กรายใหม่หลังจากที่ไม่สามารถดึงวินเรียนชาลิบากองหลังที่เล่นได้ดีด้วยสัญญายืมตัวจากอาร์เซนอลในฤดูกาลที่แล้วไปร่วมทีมแบบถาวรซึ่งทีมดังแห่งฝรั่งเศสนั้นสามารถตกลงดีลของบายี่กับทางแมนยูในรูปแบบสัญญายืมตัวโดยมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดอยู่ที่ 10 ล้านยูโรหากช่วยทีมคว้าตัวไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ซึ่งประการหลังไว้สัปดาห์นี้จะเดินทางไปที่มักเซในวันพุธนี้เพื่อจะเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนจะเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ สำหรับทางอีริกบายี่นั้นย้ายจากทางบียาร์เรอัลมาร่วมทีมแมนยูเมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ลงสนามกับทางทีมไปทั้งหมด 113 นัดจากทุกรายการในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ เทนฮากเชื่อผีจะได้วิชาคว้าแชมป์จากทางกาเซมิโร่นะ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าการคว้าแชมป์มาแล้วมากมายของการอสกาเซมิโร่กองกลางตัวใหม่จะทำให้แข้งผีแดงนั้นได้เรียนรู้จากการเป็นผู้ชนะมากยิ่งขึ้นนะ โดยกาเซมิโร่เพิ่งจะเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลปีศาจแดงก่อนหน้าศึกแดงเดือดที่แมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลไป 2-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังย้ายจากทางเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 10 ล้านปอนด์ซึ่งกองกลางวัย 30 ปี ประสบปัญหาความสำเร็จล้นหลามในการเล่นให้กับทางราชาชุดขาวโดยเฉพาะการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 5 สมัยซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เทนฮากเชื่อว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อทีมโดยเทนฮากกล่าวถึงลูกทีมคนใหม่นะว่าเขาคว้าแชมป์มาแล้วมากมายในอาชีพของเขา เขาคุ้นเคยดีรู้วิธีเอาชนะและก็รู้วิธีคว้าแชมป์ตอนนี้เรามีผู้เล่นที่จะคว้าแชมป์มากมายในอาชีพเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งควรจะเป็นแนวทางสำหรับคนอื่นๆเขาในทีมเพื่อให้ได้รู้และเข้าใจถึงวิธีการจะเอาชนะทางนี้กาเซมิโร่น่าจะจัดการเรื่องเอกสารวีซ่าได้เป็นที่เรียบร้อยและก็พร้อมประเดิมสนามในเกมที่แมนยูไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมที่จะถึงนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ